ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยให้เงินเลย ลำพังซื้อข้าวซื้อน้ำก็จะไม่พออยู่แล้ว ของเงินเนี่ยก็บ่นอีก อ๋อ ลองหาเงินออนไลน์ดีกว่า
My special compliments.
อย่างเอาอ่ะ เฮ้ย โปยเขามีเรื่องอยากให้ช่วยอ่ะ
ว่า
เขาว่าจะยืมเงินสักสองสามพันหน่อยอ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เขาว่าเขาติดพนันออนไลน์วะเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งบ่นนะ คือเขาว่าตอนเนี้ยเขาได้แน่ๆเดี๋ยวเขาเอามาคืน
เฮ้ยสายป่านแกก็รู้นี่ว่าการพนันมันไม่ดีอ่ะแล้วยังจะเล่นอีกเหรอ
เออเออเออไม่เป็นไร
ครูคะสายป่านมาติดพนันออนไลน์ค่ะ มันเป็นคนสารภาพกับหนูเอง มันเล่นหมดไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เมื่อกี้มันเพิ่งโทรมาขอยืมเงินหนูสองสามพัน แต่หนูไม่ได้ให้ค่ะ ยังไงครูก็ช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไปยืมใครอีก
ครับได้ครับ เดี๋ยวครูช่วยตรวจสอบให้ครับ
ค่ะใช่ค่ะแม่สายป่านเองค่ะ ค่ะสายป่านเนี่ยเหรอคะคุณครูผิดคนหรือเปล่าคะ ได้ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าสายป่านจะทำตัวเหลวไหลขนาดนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณครูมากนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่สายป่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับทางโรงเรียนได้เชิญคุณแม่แล้วก็น้องสายป่านนะครับ เข้ามาในห้องปกครอง เพื่อรับทราบถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทางโรงเรียนเราสืบทราบมาว่าน้องสายป่านเนี่ยมีการเล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นทางโรงเรียนเนี่ยจึงมีมาตรการในการลงโทษนะครับก็คือสองระดับนะครับ ระดับแรกก็คือหนึ่งการตัดคะแนน นะครับ การตัดคะแนนความประพฤติสองก็คือการบำเพ็ญประโยชน์เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ นะครับ วันนี้ก็เลยเชิญผู้ปกครองมารับทราบถึงข้อปัญหา แล้วก็หาแนวทางเพื่อที่จะแก้ไขต่อไปนะครับ ครูคงจำเป็นจะต้องตัดคะแนนนะครับ ทั้งความประพฤตินะครับ และในส่วนของการบำเพ็ญประโยชน์เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ ขอบคุณคุณแม่และสายป่านมากนะครับ ที่เข้ามา ร่วมรับฟังปัญหาในวันนี้
การพนันไม่ใช่แค่การเล่นคาสิโนออนไลน์ แต่ยังรวมถึงการติดเกมที่ต้องเสี่ยงดวง จนส่งผลกระทบต่อการเงินและชีวิตส่วนตัว หากเรายังเล่นต่อไปเพราะเสพติดความตื่นเต้นและหวังจะรวยทางลัด สิ่งที่สูญเสียไปอาจจะมากกว่าเงินเล็กน้อยที่ได้มาก็ได้นะคะ